ยินดีต้อนรับสู่วันที่ สิบสี่ ขอยินดีด้วยกับทุกคนจริงๆ วันนี้คุณกำลังผ่านสัปดาห์ที่สองของโปรแกรม นั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วัน ของศูนย์โชปาแล้ว ตอนนี้คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่กำลังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ที่กำลังรอคอยคุณอยู่ สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เข้าไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ของความอุดมสมบูรณ์ที่สัมพันธ์กับกฎเจ็ดข้อทางจิตวิญญาณสู่ความสำเร็จ ตอนนี้เราจะมาพิจารณากันว่า หลักการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎของธรรมะ มีอิทธิพลมากแค่ไหน ในการที่จะเอื้อให้คุณเติมเต็มความต้องการที่ลึกที่สุดของคุณได้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ของกฎของธรรมะ คือการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ องค์ประกอบที่สองและสาม นั้นเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน นั่นคือการแสดงออกซึ่งพรสวรรค์หนึ่งเดียวของคุณ และการแบ่งปันพรสวรรค์นั้นออกไปเพื่อนำความสุขมาให้ตัวคุณเองและผู้คนรอบข้าง ลองสำรวจสิ่งต่างๆว่า มีอะไรบ้างที่ทำให้หัวใจของคุณจมจ่อมอยู่กับมันได้ และอะไรบ้างที่สามารถทำให้คุณรู้สึกสัมผัสถึงการได้ใช้ชีวิตที่แท้จริง และถามตัวเองว่า ฉันจะใช้สิ่งนี้ในการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อหรือให้บริการผู้อื่นได้อย่างไร การได้ใช้พรสวรรค์ที่มีของตัวเอง และการเอื้อเฟื้อให้บริการผู้อื่น นั่นคือการแสดงออกขั้นสูงสุดของกฎของธรรมะ และเมื่อไรก็ตามที่ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ของคุณ สอดคล้องกับความต้องการของผู้คนรอบๆตัวคุณ ความอุดมสมบูรณ์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง พอเหมาะ พอเจาะ อย่างอัศจรรย์ โดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงใดๆ คุณสามารถนำแนวคิดเรื่องกฎของธรรมะนี้ไปทดลองใช้ในชีวิตของคุณแบบง่ายๆ โดยการหมั่นคอยสังเกตจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตัวคุณ พร้อมรับรู้ด้วยสติว่าอะไรคือความสามารถหรือพรสวรรค์เฉพาะ อันเฉพาะและโดดเด่นของคุณ และถามตัวคุณเองว่าคุณจะใช้พรสวรรค์นั้นเพื่อโลกใบนี้ได้ดีที่สุดอย่างไร การเตรียมตัวภาวนาวันนี้ บทภาวนาที่อยากให้คุณใส่ใจคือ มีเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่ฉันบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ มีเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ มาเริ่มต้นภาวนากันเถอะ หาที่นั่งที่สบาย วางมือลงบนตักเบาๆ และหลับตา ในขณะนี้เราจะเข้าไปสู่ความเงียบสงบภายใน ที่เราจะได้รับประสบการณ์การเชื่อมต่อกับตัวตนและเบื้องบน ปล่อยวางความคิดทั้งหมด และเริ่มสังเกตการไหลเข้าและออกของลมหายใจ ในทุกๆการหายใจเข้าและออก ปล่อยให้ตัวคุณผ่อนคลายมากขึ้น สบายมากขึ้น และสงบมากขึ้น ค่อยๆน้อมนำบทภาวนาภาษาสันสกฤตสำหรับกฎของธรรมะ ภาวนาซ้ำๆในใจ และปล่อยให้มันไหลไป โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ โอม วารุณัม นามา โอม วารุณัม นามา ชีวิตของฉันสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับกฎของจักรวาล ชีวิตของฉันสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับกฎของจักรวาล โอม วารุณัม นามา เมื่อใดก็ตามที่คุณพบว่าตัวเองถูกรบกวนด้วยความคิด ความรู้สึกทางกาย หรือเสียงของสิ่งแวดล้อม เพียงแค่กลับมาสนใจการภาวนามนตานี้ในใจ โอม วรุณัม นามา โปรดภาวนาต่อไปเรื่อยๆ ฉันจะดูเวลาให้ และเมื่อหมดเวลาแล้ว คุณจะได้ยินเสียงระฆังเบาๆ เพื่อบอกว่าได้เวลาละจากมันตาแล้ว โอม วรุณัม นามา โอม วรุณัม นามา ภาวนาในใจ ได้เวลาละจากมันตราแล้ว โปรดนำความรู้สึกตัวกลับมา ใช้เวลาสักพัก หายใจเข้า และออก ลึกๆ ช้าๆ เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆเปิดตาขึ้นเบาๆ เมื่อคุณดำเนินชีวิตของคุณในวันนี้ หมั่นระลึก ถึงวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิต ที่จักรวาลมอบให้ ให้อยู่กับคุณไปทั้งวัน โดยหมั่นระลึก บทภาวนาประจำวันของวันนี้ มีเส้นทาง เส้นทางหนึ่ง ที่ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ มีเส้นทาง เส้นทางหนึ่ง ที่ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ มีเส้นทาง เส้นทางหนึ่ง ที่ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของฉันได้ นามัสเต